สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องแจ้ร้อยเมตรนะ วันนี้เราเปลี่ยนหลอดไฟอีกแล้ว ยังเปลี่ยนไม่หมด นี่หลอดไฟเก๊ะนี่เพื่อน เก๊ะ เก๊ะนะเก๊ะก็มีเนี่ยเก๊ะเนี่ย เก๊ะนี้มีหลอดไฟนะเพื่อนนะ นี่แล้วก็ ขั้นแรกเราก็บีบนี่ออกก่อนเนี่ย กดแล้วดึงออกมาเลยนี่ ดึงออกมาเสร็จนะ จะส่องไงให้เพื่อนเห็นเนาะเดี๋ยว มันจะอยู่ใต้เนี่ยหลอดไฟอ่ะ นี่เพื่อนๆ นี่หลอดไฟเนี่ยนะ เนี่ยมันแงะได้นะ เอามือแงะ เดี๋ยวมันถ่ายใกล้ไปป่ะ มันจะไม่ชัดเจนนะ กล้องมันจี้เลยเนี่ย เนี่ยสีเขียวๆเพื่อนๆ เนี่ย จริงๆใช้เล็บแงะก็ได้นะ แต่ว่าผมกลัวเพื่อนๆจะไม่เห็น เนี่ยเห็นไหม เนี่ย กดก็ออกก็เนี่ย เห็นไหมหลุดแล้ว เนี่ย หลอดไฟจะอยู่ใต้นี้นะ จะถ่ายยากหน่อย ยากเหมือนเดิม นี่เพื่อนๆเห็นหลอดไฟนะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยหลอดไฟ แต่มันต้องออกข้างนู้นนะ เดี๋ยวเราต้องถอดวิธีถอดเอาออกก่อน ตอนนี้เวลาเปิดแล้วไฟมันต้องติด ไฟหรี่อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะเพื่อน ถอดเกียร์ก่อนนะ เกียร์แล้วถอดนี่ค้างง้างออกมา ถอดหัวเกียร์ก่อน โอ้ ขันต้องแน่นเลยหัวเกียร์นะ ถอดหัวเกียร์ออกก่อน ถอดหัวเกียร์เสร็จก็ถอดนี่ออกมา นี่เกียร์ออโต้นะ ดึงเกียร์ธรรมดาก็ดึงเหมือนกัน ดึงออกมาเลย หลุดมาแล้ว ชิ้น ต่อไปมันมีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง ขันน็อตเสร็จก็ดึงพอเหยอะออกมาเลย ดึงออกมาได้เลย เป็นแค่กิฟเหมือนเดิมแหละ ทำหลายคลิปแล้วนี่ ง้างออกมา ถ้าไม่อยากรื้อเยอะก็แค่นี้ง้างออกมา ตัวนี้ก็ง้างได้เลยนะ เนี่ยเก๊ใหญ่เนี่ย ติดเครื่องเสียงนิดนึงก็ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวดู ประมาณนี้นะ นี่ ดึงมาเลยล้วงมือดึงมาเลย นี่ หลุดออกมาแล้วเพื่อน เอาง้างมานี่ปลั๊กมีกี่ตัวก็ถอดเลยเพื่อนนี่ถอดได้ มันจะได้มาทำถนัด หน่อยนี่ดึงมา ปลั๊กพวกนี้มันปลั๊กใครปลั๊กมันอยู่แล้วนี่ นี่มันจะได้ง้างออกมาได้เยอะๆทีนี้เห็นไหม ไฟที่บุหรี่อันนี้ปลั๊กที่เสียบบุหรี่นะ มันไฟเก๊ะ ไฟเก๊ะมันจะต้อง มันอยู่ลึกหน่อยไฟเก๊ะ เพื่อนๆ ไฟเก๊ะ มันจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะมันอยู่ใต้เนี่ย ปลั๊กนี่ออกก่อน ไม่ต้องกลัวใส่ไม่ได้นะปลั๊กอะ ปลั๊กใครปลั๊กมันอยู่แล้ว นี่ เพื่อนเห็นไหมนี่มันอยู่ข้างล่างนี่ ไฟเก๊ะหลอดเล็กๆนี่ นี่เพื่อนดึงออกมาได้นะ นี่ผมก็หลอดแปลงนะ นี่ เป็นอย่างนี้นี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหลอดปกติใส่เลยดีกว่าหลอดแปลงไม่เอาแค่กดลงไปนะเพื่อนเนี่ย หลอดเล็กเสียบ มันจะสว่างน้อยหน่อย ดึงออกเลย เสียบด้านไหนดูให้ดีดูให้ดีดีให้ดู เสียบงี้กดงี้ นะ นี่เรียบร้อยเสียบปลั๊กด้วยมั้ง มีปลั๊กพ่วงหลายอย่างลองเสียบปลั๊กนี้ดู จะได้รู้ติดไม่ติด เสียบดูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยแย่แค่กดลงไปจะทำยากหน่อยหลอดเนี้ย แต่ไม่จำเป็นนะบางคนก็จำเป็นก็ใส่ลองดูดิ ติดนั่นเพื่อนนะ นี่ นี่ ติดนะในเวลาเราเปิดไฟติดเดี๋ยวคอยดูไปอยู่ในเกะนะเสียบ หลอดไฟ15 บาทหลอด ร้านไอ อุปกรณ์แต่งรถหรือร้านไฟหรือว่าร้านไออิเล็กทรอนิกส์อ่ะก็จะมีขาย ไปเอาตัวอย่างไปก็ได้หลอดเล็กๆ ซื้อสแปร์แบบนี้ก็ได้ขาเสียบแบบนี้ก็แปลงได้ เนี่ยก็แปลงนะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้มันไม่มีบักไม่มีอะไรนะมันเป็นแค่ดันไว้เฉยนะเดี๋ยวเราก็เสียบลงไปรูเดิมรูข้างใน มองเห็นเปล่า ก็ต้องค้ำๆหน่อยนะเพราะเราไม่ได้รื้อเยอะ มองเห็นอาจจะไม่ยากเนี่ยมันอยู่ใต้ดำๆเนี่ย บิวไอ้ที่เปลี่ยน ที่บุหรี่ก็เนี่ยก็รื้อมาแล้วก็นี่แค่นี้เนี่ยเป็นพวกเนี้ยเพื่อนๆนี่นะ ที่จุดบุหรี่ไม่มีไฟเรืองแสงนะแต่มันมีแค่ไฟบุหรี่ หรือว่าไม่ค่อยเสียนะปลั๊กพวกเนี้ย ไม่ค่อยเสียหรอก นะเราก็ถอดมาดูก็เสียบไว้เหมือนเดิมครอบกันเขาเรียกว่ากันร้อน ไม่มีอะไรหรอกอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพื่อนถ่ายตั้งกล้องก็ได้ประมาณนี้ แค่นี้ก็กดไป นี่ กดแค่นี้ก็พอแล้ว เรียบร้อย แล้วก็เริ่มเสียบปลั๊กได้เลยนะปลั๊กที่เราถอดๆเนี่ยเสียบทุกปลั๊กเลย ลองปลั๊กเดียวกันก็ได้ เนื้อที่รถตู้นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็รู้อยู่เนื้อที่มัน เห็นปะนี่อยู่ข้างล่างนี่นะ เห็นไหม เดี๋ยวไม่เห็นไม่ถนัด นี่ผมหงายขึ้นมาให้ดู เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ ไฟแจ๊กเก๊นะ นี่ตัวนี้ เราก็ปิดไปเลยแค่กดลงไปเฉย เช็ดหน่อยก็ได้ กลัวไม่สวยงามก็เช็ดปิดแล้วมันจะออกสีสันสวยงาม แค่นี้เรียบร้อยเพื่อนไฟใต้เก๊ะ เวลาเปิดไฟหรี่ เวลาเราเก๊ะใส่ แบบนี้เห็นไหม ใส่เก๊ะไปนี่เห็นไหม เวลาเปิดไฟกลางคืนมันก็จะนะ นี่เห็นไหม ปิดก็ไม่เห็นเราเปิดมาเนี่ยฮะ ไฟเรืองแสง ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆจะทำไม่ทำก็ได้ไม่จำเป็นก็ไม่ทำ แต่ก็มันมีครบไว้ก็ดี นะกลางยามกลางคืนมาเปิด เผื่อเอาตังเก็บไว้จะได้มองเห็นถนัดนะ เรียบร้อยประมาณนี้ กรอบก็เสียบๆนั่นเพื่อนนะเหมือนเดิมนะออกไงก็เข้างั้นนะเดี๋ยวผมก็รวบรัดตัดความไปเลย เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วกันให้ดูอีกหน่อยก็ได้เสียบถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะเพื่อนเนี่ยปลั๊กมันใส่กันไม่ได้ก็มันปลั๊กใครปลั๊กมันอยู่แล้วเสียบเข้าไป ไล่เสียบทุกปลั๊ก ข้างล่าง3ข้างบน3นะนี่ ใส่ให้ถูกร่องมันยกขึ้นหน่อย ก็ใส่ถูกร่องแล้วก็กด แค่นั้นครับ ตัวนี้ ก็กด เข้าละ เรียบร้อย รื้อบ่อยรื้อจนพุนหมดละ นี่ ไฟเก๊ะเรียบร้อย นี่ เก๊ะ เสร็จก็แค่บีบ สมัยก่อนเขาไว้เขี่ยบุหรี่เนี่ยเดี๋ยวนี้มันเก็บเหรียญละ หลอดนี้เสียอีกแล้วเพื่อนๆนี่ตรงนี้นะ ช่องนี้ เห็นไหมเนี่ย แล้วเปลี่ยนก็ถอดเก๊หน่อยนะ เก๊ใหญ่เนี่ยง้างออกมา อยู่ตรงนี้ ล้วงด้านข้างดึงออกมานี่จะเปลี่ยนหลอด งัดออกมาเหมือนเดิมตัวนี้ นี่เป็นหลอด นี่ไฟเรืองแสงนะ คู่กับไฟพัดลมตู้หลัง รถตู้นะ แย่รูมีรู แย่เหมือนเดิมครับ คลิปก็อาจจะซ้ำนะบางคนก็ได้ดูบางคนไม่ได้ดูก็ เอามารวมในคลิปนี้เลย แค่นี้เพื่อนๆนี่ เสียเข้าไป ซื้อหลอดใหญ่มาเลย พันนะพันตามร่องมันมีร่องอยู่เนี่ย พัน มันเจอสะพานไฟ มันต้องหมุนตรงล่างเลย เดี๋ยวว่ามันจะไป โดนกับแป้น นะพันไปเพื่อน พันนะสองด้านเลยนะ เสร็จแล้วก็เป็นงี้ใส่เลยใส่แป้นนี้ ใส่เข้าไปแล้วก็บิด แค่นี้ กดข้างๆไป เผื่อมันสะพานไฟไม่โดน นี่ผมดึงสายมาข้างนอกก่อนนี่ ลองดูนะไฟหรี่นะ เห็นไหม นี่กลางวันนะเห็นไหม นี่ไฟหรี่ ไอ้ส่วนเหลืองๆเนี่ยมันไฟตู้แอร์ เดี๋ยวไฟตู้แอร์ ไม่ขาดเนี่ย ไฟตู้แอร์ต้องเปิดกุญแจก่อน นี่เห็นไหม ไฟตู้แอร์ต้องเปิดกุญแจนี่ ตู้พัดลมอ่ะพัดลมตู้หลังอ่ะของรถตู้นะนี่ไฟหรี่ นี่ไฟพัดลมตู้หลัง ไฟหรี่ นะโอเคติดหมดแล้ว นี่ง่ายเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ ประมาณนี้นะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ